ถ้าหากว่าเรามี กองกำลังให้เขาโดยมีพรบรองรับมีเบี้ยเลี้ยงให้เขา อย่างกองทุนหมู่บ้านนี่หมู่บ้านละล้านปีละแปดหมื่นล้านเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามี มีเบี้ยเลี้ยงให้กับกองกำลัง กองกำลังของชุมชน สมมติมียี่สิบคนคนคนละ คนละสองร้อยบาทก็วันละสี่พันบาท สี่พันบาทนี่ ก็ลองคิดนะฮะ ปีหนึ่งก็คงไม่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 ถึงแปดหมื่นล้าน มีมีเงินหมุนในในในชุมชนได้ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเขามีสี่พันบาทต่อต่อชุมชนอย่างเงี้ย การ ที่จะเปิดร้านกาแฟร้าน ร้านข้าวข้าวแกงร้านอะไรอะไรก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่ก็มันก็จะทำให้มีเงินหมุนมันไม่ใช่เฉพาะตรงนี้มันก็จะมีไปถึงไปถึงตลาดถึงอะไรมันปัญญาเกิดสร้างสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะมีมีอะไรก็ไปช่วยกันจับกลุ่ม ผมเชื่อว่าปีเดียวก็หมดครับถ้าเราให้อำนาจคนในชุมชนที่จะเป็นตำรวจอยู่ในชุมชนของเขาเองสามารถจับได้ในชุมชนเขาเองเนี่ยผมก็ขอฝากไปถึงรัฐบาลด้วยก็แล้วกันนะครับว่า ถ้ามีโอกาสนะฮะหรือว่ามีมีกำลังเงินพอก็ควรที่จะสร้างตำรวจหมู่บ้านตำรวจชุมชนขึ้นมาเป็นกองกำลังที่จะไปต่อสู้กับ ยายาเสพติดนะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ